สวัสดีครับ วันนี้ มาเจอกัน อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา ชั่งน้ำหนักนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้หนอนครบสี่เดือน ครึ่งห้าเดือนแล้วนะครับห้าเดือน นะครับ ว่าน้ำหนักมันจะ ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาชั่งกันเลยเลยนะครับผมว่าน้ำหนักมันได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็จะปล่อยทิ้งนะครับมาครับมาดูครับอันนี้สามถังนะครับ มีสามถังนะครับพ่อแม่เดียวกันนะครับผม โอเคครับ ตัวผู้ นะครับ ดูน้ำหนักครับ ยี่สิบสี่นะครับผม อันนี้ผมก็ เอาไว้ก่อนนะครับน้ำหนักเยอะผมจะไว้อีกที่หนึ่งนะครับน้ำหนักน้อยผมก็เอาไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ยี่สิบสองนะครับเอาไว้นี่ก่อนนะครับ ยี่สิบสองนะยี่สิบสามนะครับ อันนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ยี่สิบห้านะครับ นี่ยี่สิบสองนะครับ อันนี้ยี่สิบนะครับ ยี่สิบไปอีกที่หนึ่งครับ ยี่สิบเอ็ดครับ ที่หนึ่งครับ โอ้สิบแปดนี่ไม่เอาแล้วครับ อันนี้ยี่สิบสามนะครับ สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ สิบเจ็ดผมไม่เอาแล้วนะครับ ยี่สิบยี่สิบเอาอยู่ครับยี่สิบ สิบหกนะครับไม่เอาแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดครับ สิบเจ็ดไม่เอาครับ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบนะครับผม เยอะๆผมก็จะเอาไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอเคครับ นี่นะครับ
นี่นะ
หนอน ที่ได้น้ำหนักเยอะนะครับน้ำหนักประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะครับ ผมก็จะเอาไว้ถังละ สอง สี่อันนี้หกตัวนะครับผมจะไว้หกตัวนะครับ แล้วก็ถังยี่สิบอันนี้ประมาณยี่สิบสองครับ ยี่สิบเอ็ดไว้นี่ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ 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 โอเคครับสองสี่หกนี่ก็สองสี่หกพอดีครับผม อันนี้ยี่สิบ นะครับน้ำหนักอันนี้ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบสี่นะครับผม พวกนี้ น้ำหนักไม่ถึงนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม ถังนี้ เป็น เค เอ เอ็น สี่ นะครับ พ่อเต็งหนึ่งนะครับแล้วก็แม่ของ น้อง นะครับน้องแถวบ้านนี่แหละครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ผมมาชั่งน้ำหนัก ให้ พี่ๆน้องๆดูนะครับห้าเดือนแล้วนะครับ ยังมีอีกหลายถังนะครับผม ที่ยังไม่ได้ชั่งนะครับแต่มาชั่ง ถังนี้ก่อนนะครับ โอเคครับถังนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับผม นะครับ เดี๋ยวมารับชมตอน ต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อีกไม่กี่เดือนแล้วครับผมจะเข้าดักแด้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตอนที่ อัดโพรงอีกทีนะครับตอนที่เขาจะเข้าโพรงนะครับผม คลิปนี้ ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ